วันนี้มาเล่าประสบการณ์ของตัวเองบนออนไลน์ ก็รู้จักเพื่อนเยอะพอสมควรที่ทักมา ทักทายกัน ทำให้เราเข้าใจ คนหลากหลายประเภท ความคิดหลากหลาย นิสัยของแต่ละคน ความคิดของแต่ละคน คือมันไม่เหมือนกัน เวลาคุยกันเราก็เอาความคิดของแต่ละคน มาประยุกต์ใช้กับตัวเองว่าอันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำ อันไหนดี อันไหนไม่ดี คือเอามาประโยชน์กับตัวเองหมดทุกอย่าง จะให้ตัวเองเข้าใจง่ายขึ้นกับชีวิตของคนแต่ละคน มันแตกต่างกัน ความคิดก็หลากหลายความคิด แต่เราเอาความคิดหลากหลายความคิดมารวมเป็นความคิดเดียว เราจะได้เจอในสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องเรียนรู้ จะได้ทำอะไรระวังตัวให้มากขึ้น ก่อนทำอะไรคิดให้มากขึ้น เพราะว่าสิ่งใหม่ๆที่จริงที่เราไม่เคยรู้จัก เราเพิ่งเริ่มต้น เราก็ต้องเรียนรู้ให้เยอะก่อนจะทำสิ่งใดสิ่งนั้น